ได้ลาวก็ยังน้อยบัดนี้อันนี้ฮานอยเด้อพี่น้องเนาะ ได้ลาวก็ยังเหลือน้อยเอา อันนี้ฮานอยโอ้โหฮานอย ฮานอยเด้อ เมื่อวานใครหมานสองรอบ ให้ตัวเด่นไปสาม ให้เลขสามตัวไปสามชุดเนาะ ใครหมานสองรอบ ใครหมานสองรอบ ใครหมานสองรอบจ้าเมื่อวานนี้จ้า ใครหมานสองรอบ วันนี้วันที่ 23 นะ นอยพิเศษ ปกติ วีวี ใช่ไหม มีสามนอยเนาะ สามนอยนี้นะ รวมมิตรเลยนะ ขอให้เลขที่ได้มาเนี่ย มันเข้าในสามนอยนี้ก็พอ แม่หมอให้วงแคบๆแค่นี้ ให้วงแคบๆแค่นี้นะ ให้มันเข้าในสามนอยเนี่ย ขอให้เข้าสักสองรอบ ไม่สามรอบ ขอให้เข้าสองรอบ เมื่อวานก็เข้าสองรอบ เมื่อวานก็เข้าสามรอบเด้อ วันนี้นอยพิเศษ มันจะมาเจ็ดมาอะไรเนี่ย ฝันก็ดีกว่า นอยพิเศษ นอยปกติ ก็จะถ้าจะกันสลับก็กันเอาเอง ค่อยไปค่อยมา เลขสามตัวนี่คงจะมีไว้ทุกอันนะ สามตัวอีกตัวนึงอยู่ไหน ไหนเราเขียนไว้ตรงไหนล่ะ นอยปกติ นอยปกตินี่ต้องออก VIP รวมมิตรหน่อย VIP ออกอะไร เอา นอย พิเศษ ปกติ VIP ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกครั้งนะพี่น้องเนาะ ขออย่างน้อยก็ขอให้เข้าสักสองน้อยวันก็เข้าสองน้อยเนาะ ให้ได้เข้าได้สองรอบได้สองเด้งถึงจะคุ้ม เมื่อวานเพิ่นก็ให้เข้าสองรอบเมื่อก่อนเนี่ยเพิ่นให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยทีเดียวเลย ปังไปหมดเลย เนาะ เมื่อก่อนเพิ่นก็ให้เข้าสองรอบ เอ้าเพิ่นต้องให้เข้าอีกสองรอบมื้อนี้ นะ เพิ่นต้องให้เข้าอีกสองรอบ เพิ่นต้องให้เข้าอีกสองรอบ มี42ตัวหนึ่งว่ะ คือ2วันมันออกไปยัง เพิ่นต้องให้เขาอีกสองรอบ เมื่อวานนี้เขาไปสองน้อยปกติ น้อยปกติกับน้อยวีติ นี่เมื่อวานเนี่ย มันออกไปสองน้อยเลย ต้องสลับเองนะพี่น้องแม่หมอให้รวมมัดรวมสามอันนี้ให้สลับกันเอง มัดรวมสามอันนี้ก็สลับกันเอาเองมัดรวม เน้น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 เนี่ยมัดรวม ก็ไปสลับมันก็จับคู่ได้เท่านี้ ถ้ามันเข้าสองเด้งมันก็ คุ้ม เข้าสองเด้ง ถ้ามันเข้าสองเด้งนะ สองน้อยมันก็ได้ ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกครั้งขอให้ คนที่เข้ามาดูให้ได้ อย่างน้อยก็สองรอบนะถึงจะคุ้ม ขอให้หมานขอให้ปังขอให้โชคดีกันทุกคนนะขอให้ข้าพเจ้าถูกด้วยเด้อ